ปิ้งปลาแล้วก็ต้มปลาบัดนี้ พุ้นน่ะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ พบพ้อกับหนุ่มภูไทการช่างเรณูนครคือเก่าครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพี่น้อง นี่บรรยากาศแล้วนี่ โบงลืมโบงลืมโบง ต้มปลาพี่น้อง ต้มปลา ปิ้งปลาแล้วก็ต้มปลาบัดนี้ ซื้อกับแจ่วหัวโล้นปลาแดกโน่คือเก่าพี่น้อง แจ่วปลาแดกโน่หัวโล้น โอ้ย ต้มปลาซดน้ำ ปิ้งปลาแล้วก็ต้มปลาซดน้ำ แหนมพร้อม โอ้ คือกับข้าวเหนียวคือเก่า แหนมเนื้อ ต้มเนื้อ แจ่วปลาแดกโน่ นัวคัก นัวตรงๆ เลย นี่ก็ ปลานิลกับตัวตะมุตะมิอีกแล้วพี่น้อง พอดีส่ำนี้ มันตัวใหญ่ๆ ห้าง หันว่าทางโค้งเลยมือ ทางโค้ง เดี๋ยวกัดโค้ง โค้งไห้โค้งนา โอ้ย พี่น้อง โอ้ บักไงพุ้นน่ะ เบิ่งแน่พุ้นน่ะ แกะออกมาบ่ตองบอกว่ามันหลาย โอ้ย โอ้ อันนี้มันส้มเนื้อพี่น้อง ส้มเนื้อ ส้มเนื้อ ส้มเนื้อพี่น้อง ส้มเนื้อ ส้มเนื้อตรงนี้มันเนี่ย เห็นคนกินสมัยตะกี้พี่น้อง หักมาคือตับเลย หักมาคือตับเลย แล้วกันอยู่ คักอยู่ คักอยู่ ปลาเพราะว่านี่ปลาย่างแล้ววะ ก้างหลายวะ ปลากะก้างหลายพี่น้อง สุดยอด เอาไปด้วย จั่งนัวๆ เข้ากัน ตักแจ่วแป้นัวมา คักบัดนี้ ใส่น้ำนี่ก่อน น้ำเนี่ยเอาใส่หลายไม่ได้ มันเห มันกระเพื่อม ก็เลยใส่ถ้วยมาพี่น้อง ก็ลวกๆ ให้เข้ากันเลย ซดน้ำซดในเนี่ย กินแนวตำหลายมันก็ฮ้อนท้องพี่น้องเอ้ย รูดรูด ฮ้อนท้อง กินแนวตำหลายก็กินได้คือเก่า ใช้วิธีแก้อยู่ กินฮ้อนเผ็ดๆ เข้าไปแล้ว ก้าง กินแต่ซี้นมันละเซาเนาะพี่น้องเนาะ ก้างมันก็ยังกินเสีย มันก้างหลายกะ มีแม่นปลาเข็งคือก้างหลายแท้วะ เบิ่ง กินตัวมันมีก้าง นี่ ตัวนี้ไม่มีก้าง บรรยากาศเสียงนกเขาคือเก่า นกก็พอเลี้ยง พอปานเลี้ยงไว้ มียาของคนครับ อยู่ต้นไม้มันยังมียาของคน เบิ่งพี่น้อง แกะเบิ่ง แกะสู่เบิ่ง แกะสู่เบิ่ง นี่ ของแท้พี่น้องเนี่ย เบิ่งห่อเอานี่ ห่อ เขาเรียนเบิ่งเนาะ เบอร์ตองนี่ก็แพง เบอร์ตองนี่ก็แพงพี่น้อง จักกิโลจักบาท เบอร์ตองนี่ก็แพง ก็ธรรมดา ก็เฮ็ดนี่เสียจังหน่อยแน่ สมราคากันละ สมน้ำสมเนื้อกัน เดี๋ยวเด้อเนาะ เฮาเฮ็ดมีเป็น เขาจะได้หลาย เฮาเฮ็ดเอา เพิ่นบอกนะ เป็นความเพิ่น <laughs> เขาจะได้หลาย หัวใหญ่ เฮาเฮ็ดเอา ปลานี่ก็เลยแต่หูมัน หูมันก่อน ตัวที่มันก้างออกก่อน โอ้ มากินกัน มันอ่อนกับจวดเนาะ มันวืบลงไปเลยได้มากิน กินพริกเนี่ย สุดยอดพี่น้อง ท้องไส้ไม่ดียังกินหลายเด้อ ตอนหน่วยอ่อนๆ มันก็จวดลงไปเลยเด้อ บางคนมักเผ็ดสิเพิ่นว่า ว้าย ส่ำนี้มันบ่เผ็ดไปสิเด้อ เพิ่นว่า ฝูงบินต่ำไปเนาะ นกมันก็ฮ้องหากันเนาะ ฮ้องหาคู่กัน อันนี้เอามาประดับขวดพี่น้องนะ เบอร์ผักติ้ว มันอีจงลงเลยหักมันประดับขวด การจะกลับคือเก่า แซ่บๆ คือเก่า ผักบัว แห้งฮ้องเจ้ารัดกันนกเนี่ย โอ้ น้ำก่อนบ่นะ เอาพี่น้อง อันนี้ก็ <laughs> ก้างมันมากินเนี้ย เอาส่ำนี้ละ กินแต่ม่วงซี้นๆ มันพอนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เอาส่ำนี้ละ กินสู่เบิ่งส่ำนี้ละพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้พอดีพองามแล้ว ส่ำนี้ก็ได้พอดีอิ่มท้องน้อย <laughs> ท้องน้อยกินหลายไม่ได้ <laughs> ท้องน้อยกินหลายไม่ได้คนว่า เอาเนาะครับเนาะ พอดีพองามแล้วก็หนุ่มไทยคือเก่าครับพี่น้องครับ ขอฝากไปลูกอยู่บ้านเป็นบ้านอยู่สวนคือเก่าครับพี่น้องครับ เบิ่งแยงหนุ่มไทยเด้อครับเด้อ เบิ่งคลิปหนุ่มไทยจบแล้วก็ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามีครับ สุขกับหังครับ ร่ำรวยร่ำรวยสู่ผู้สู่คนครับ หนุ่มไทยกล่าวคำว่าสวัสดีครับ